เรื่องจริงผ่านจอ
ภัยร้ายเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับในขณะผู้ที่เป็นสามีลงไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่เขาจอดรถที่จุดพักรถบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง โดยเขาไม่คาดคิดเลยนะครับว่าภรรยาและลูกน้อยที่คอยอยู่ในรถจะพบกับภัยร้ายทั้งที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มีผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมด ภัยร้ายอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เราไปติดตามชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
เกิดเหตุจี้ปล้นรถยนต์บริเวณจุดพักรถของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี ขณะที่ผู้เสียหายไม่ทันสังเกต คนร้ายที่มีพฤติกรรมขับรถตามดูเหยื่อ โดยขับรถเข้าไปจอดเทียบใกล้ๆ หากพบว่าผู้ขับขี่ไม่ทันระวังตัว ลงจากรถโดยไม่ดับเครื่องยนต์ เมื่อคนร้ายสบโอกาสก็จะลงมือชิงรถของเหยื่อในทันที
เราไปจากบางปะกงนี่แหละ มุ่งหน้าเพชรบูรณ์ ก็ไปจอดแวะปั๊มอะค่ะ แล้วแฟนก็จะเข้าห้องน้ำเราก็เอารถเทียบจอดแถวแถวหน้าห้องน้ำอะค่ะ แฟนก็เดินลงไป เปิดประตูแล้วก็ลงไป ไม่ได้ดับเครื่อง ก็มีลูกสาว2คนอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีพี่ลูกสาวคนเล็กนั่งอยู่ที่ตัก คนโตนอนอยู่ที่แคปข้างหลังอะค่ะ แล้วก็ตัวแฟนนะคะก็เปิดประตูรถแล้วก็เดินลงไปเข้าห้องน้ำเลย ก็คิดว่ามันแป๊บเดียวอะค่ะ เขาก็เดินลงไป เราก็มองตามเขาไป จังหวะที่มองตามเขาไปค่ะ เขาก็เดินไป พอลับตาเราเท่านั้นแหละค่ะ ก็มีผู้ชายอีกคน กระโดดขึ้นรถเราขึ้นมานั่ง
คนร้ายเข้าไปนั่งแทนที่ผู้ขับทันที แล้วก็ใช้ปืนปากกาข่มขู่แม่และลูกๆที่อยู่ในรถ ไม่ให้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
อย่าร้องโวยวายเดี๋ยวยิงลูกทิ้ง
ทำอะไรของ
บอกให้เงียบเดี๋ยวยิงทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนี่ย
อย่าทำอะไรฉันนะ
จากนั้นคนร้ายก็ขับรถออกไป พร้อมกับรถเก๋งคันสีขาวขับตามประกบ เมื่อเจ้าของรถเดินมายังที่จอดรถ ก็พบว่าคนร้ายกำลังขับรถออกจากปั๊มไปแล้ว เขาจึงร้องขอความช่วยเหลือจากคนในบริเวณนั้น
อุ๊ยคิดเลยค่ะ คิดตั้งแต่นาทีแรกที่มันขับออกไปแล้วว่ามันจะต้องฆ่าเราแน่ เพราะเรานั่งใกล้มันขนาดนั้นจำหน้ามันได้ขนาดคือมันไม่ได้ปิดหน้าอะไรเลยอะค่ะ คงไม่ปล่อยเราไว้อะไม่ปล่อยลูกเราไว้ ไม่ปล่อยเราไว้อะไรเงี้ย คนโตก็จำอะไรได้แล้วก็เลยคิดสู้ตอนนั้นที่คิดในใจนะว่ามันเป็นปืนปากกา มันน่าจะยิงเราได้นัดเดียวอะ อย่างน้อยถ้าโดนเราก็คงไม่โดนลูกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พ่อเขาคงตามมาทัน
ระหว่างที่คนร้ายขับรถออกไป เธอพยายามอาศัยช่วงเวลาเปลี่ยนเกียร์ เป็นจังหวะเดียวกันที่คนร้ายใช้มือขวาถือปืนปากกา และตัดสินใจหักพวงมาลัยยื้อแย่งกับคนร้าย จนปืนปากกาตกลงพื้น ทำให้คนร้ายหยุดรถ และทำร้ายเธอก่อนจะตามพวกมาผลักเธอลงจากรถ และก็ขับรถหนีไป
ลงมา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 
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถตามรถของผู้เสียหายกลับคืนมาได้ และตามจับคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุได้ทั้งหมด 3 คน ให้การรับสารภาพ และสามารถสาวต่อไปยังอู่รถที่รับซื้อของโจรได้อีกด้วย
ที่จริงปั๊มเนี่ยเราคิดว่าเราปลอดภัยสุดแหละเพราะมันสว่างเนาะไฟมีคนจอดกันเยอะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ ดูแล้วมันน่าจะปลอดภัยอะสำหรับคนเดินทางอะคิดเลยแล้วคิดย้อนกลับไปมันผิดที่เรานี่แหละนะ ถ้าเราแบบว่าระวังสักนิดนะแค่เอื้อมมือไปกดปุ๊บเดียวเนี่ยมันไม่เกิดละถึงมันเปิดประตูมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อะมันเปิดไม่ได้อะ มันก็ขึ้นมานั่งไม่ได้ขู่เราไม่ได้
จากการเฝ้าสังเกตพบว่าตามสถานที่จอดรถในปั๊มน้ำมันแต่ละแห่งนั้น ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่มักจะมีพฤติกรรมออกจากรถโดยไม่ล็อกกุญแจ อีกทั้งบางคนก็ไม่ดับเครื่อง เพราะอาจคิดว่าสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านคนร้ายจะไม่กล้าก่อเหตุ แต่ใครจะรู้ได้ว่าคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในสถานที่ต่างๆกำลังรอเหยื่ออยู่เป็นได้นะครับ
ถ้าได้ชมเรื่องนี้ไปแล้วนะครับกรุณาบอกเตือนต่อๆกันไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนหนึ่งคนใดพบกับภัยร้ายเช่นนี้ และวิธีการเอาตัวรอดจากคนร้ายที่ชอบแฝงตัวอยู่ในสถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยนั่นก็คือต้องล็อกรถทุกครั้งในขณะที่คุณลงไปทำธุระส่วนตัวครับ
จับตะแคงหน้า
เรื่องจริงผ่านจอ